ครับ สวัสดีครับพี่น้อง เข้าสู่ช่องหนุ่มเมืองชลคนอีสานครับพี่น้อง วันนี้หนุ่มเมืองชลกับสิพาเขามาคั่วอีกครับวันนี้พามาทำเมนูกับข้าวเนาะครับเนาะ กับข้าวอาหารแบบ ง่ายๆแบบบานๆก็สิพามาวันนี้ก็สิพามาเฮ็ดหยังครับ อันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้ดองหน่อไม้ส้มเนาะครับเนาะเดี๋ยวหนุ่มเมืองชลก็สิมาพามา ตำ หน่อไม้ส้มครับ เอาเมนูง่ายๆนี่นะครับมื้อนี้ อ่าอาหารจานด่วนอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ขานออกไปตลาดเนาะครับเนาะบ่ต้องไปตลาดเนี่ยเอาหา เก็บเอาในครัวเรือนมาประกอบอาหารแบบ วัตถุดิบในบ้านเนาะครับเนาะเดี๋ยวหนุ่มส่วนพา ไปประกอบครับ ครับก่อนอื่นเฮาก็ก่อนอื่นเฮาก็มา ตำพริกก่อนเนาะครับเนาะพริกพริกก็บ่ใส่หลายดอกมันสิเผ็ดใส่จักสี่ห้าเม็ด แนะนำให้ใส่พริกสุกหรือว่าพริกแห้งด้วยครับเด้อพี่น้อง มันจึงจะหอมครับพริกแห้งพริกแห้งก็หอมครับ ถ้าเป็นพริกดิบมันขิวครับตำผสม เหม็นขิวว่าซั่นเหม็นเหม็นเขียวว่าซั่นซะมันบ่แซ่บครับ ครับก็จะตำประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมาใส่ผสมลงไปปั่นหนึ่งนี่ละ ปั่นน้ำออกเรียบร้อยครับ บ่ได้ล้างเลยครับ นมชนบ่ล้างครับ สูตรนมชนก็สิใส่ หัวหอมไปแน่ครับ หัวหอมแห้งเนาะครับเนาะพี่น้อง หอมแดงนี่หอมแห้ง ใส่ลงไปเป็น มักหลายมักเผ็ดก็ใส่หลายหั่นนะครับส่วนหมามันสิพาเผ็ดอีกแล้วนี่ มันก็หอมนำ บางคนเพิ่นบ่มัก ก็บ่ต้องใส่เด้อครับเด้อ คนใดบ่มักหอมแดงก็บ่ต้องใส่ก็ได้ครับบ่เป็นหยังมัน บ่ได้ซอยหยังหลายดอกตัวนี้แค่ว่านี่ตัวนี้มันเป็น อ่าเป็นที่คนนิยม คนมักซื่อๆครับจึงมาใส่ ครับ ส่วนไอ้นี่น้องมุส่วนจะใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าบ้านเฮาได้ครับใส่ส่วนเดียวครับ บ่ใส่หลายครับมัน ไอ้มันนัวอยู่แล้วครับน้ำส้มเฮามันนัวอยู่แล้ว ครับส่วนแป้งนัว เดี๋ยวด้วยครับเดี๋ยวผม ส่วนแป้งนัวนี่ก็แล้วแต่เด้อครับเด้อแล้วแต่ผู้มักเด้อครับ มักหลายใส่หลายครับ อ่า มักแซ่บ ใส่หลายครับใส่หลายแซ่บหลายครับแป้งนัว เดี๋ยวหนุ่มทนสิพามายั่วสักหน่อยก่อนครับ บางคนก็ ใส่ปลาแห้งครับ มีปลาแห้งก็ใส่ปลาแห้งเนาะครับอันนี้ น้องผู้ชมก็ บ่ใส่ครับมื้อนี้ เอาสูตรบ่ใส่ปลาแห้งครับ ทำไปกินกับต้มไข่กับทอดปลาแห้งครับ ครับ เดี๋ยวชิมมันก่อนนัวบ่ บ่นัวเราก็เติมน้ำปลาเนาะ อืม บ่จะนัวปานใดครับพี่น้อง ใส่น้ำปลาจักหน่อยก่อน ครับมา ยั่วจักหน่อยครับ น้ำปลามันก็ใส่ได้แค่ พอได้กินมันเนาะครับเนาะ อ๋อครับเดี๋ยวชิมเบิ่งอีกครับ พูดแต่เผ็ดครับ แดงจึงคืนครับ แซ่บๆครับ โอ้ลืม ลืมลืมครับ ต้นหอมจักหน่อยก่อนครับ พอดีมีต้นหอมเหลืออยู่นี่ ต้นหอมครับ อันนี้เป็นผักแพรวครับ ผักแพรวหวานๆเฮานะครับ ครับใส่ลงไป อัน ใส่ผักแพรวนี่ก็สิบ่ตำหรอกครับมันสิสับเนาะครับเนาะ มันส่วนก็สิคนเอาครับ เอามาคนแล้วเนี่ยนะครับ ผักแพรวกับต้นหอมเนาะ ใส่ผักแพรวมันก็สุด ถ้าอยากให้มันเป็นซุปเราก็ขัวงาใส่จักหน่อยก็ แซ่บคือกันครับ ขัวงาใส่มันก็แซ่บ เอาหนุ่มส่วนที่พาตากไปครับไป ครับ สามสองหนึ่งจังหวะนี้ต้องมาครับพี่น้อง ครับ โอ้ หล่นจานครับ <laughs> จนมาหล่นจาน หล่นจานเลยครับพี่น้องโอ้ ครับ ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้แหละครับ เห็นไหมครับพี่น้อง หน้าตาแบบเผ็ดๆนะครับไปหนุ่มชล พาไปแก้ไขก่อนครับ อ๋อครับเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็น ตำนวยโสมเนาะครับเนาะ ตำนวยโสมครับ ต้มไข่ <laughs> กินกับแหนมสามห่อครับพี่น้องอันนี้แหละครับพี่น้องสำหรับ อาหารจานด่วนมื้อนี้ครับ เมนูด่วนๆเนาะครับเนาะอ่ะ ครับสำหรับคลิปนี้หนุ่มชลก็ขอขอบคุณผู้ที่เขามาเยี่ยมชมขอบคุณทุกซับเด้อครับเด้อขอบคุณ ทุกซับทุกไลค์ครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับเด้อขอบคุณทุกการรับชม ขอขอบคุณ พี่น้องทุกท่านครับ ที่มาเป็นกำลังใจให้หนุ่มเมืองชลนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้หนุ่มเมืองชลก็ขอ อนุญาตไปกินข้าวก่อนครับหิวข้าวแห้งนะครับ ครับเจอกันคลิปหน้านะครับเด้อหนุ่มเมืองชลก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย ครับโอ้นึกว่ามันจะหัวโดนเกินไปครับ ก็ได้ไปตลาดพี่น้อง ก็ได้ได้ ผักมาเป็นยอดกระถินกับ มะกระถินอ่อนเนาะครับเนาะ กับผักหนอกหรือว่าใบบัวบกเนี่ยนะครับ เอามากินกับครับพี่น้อง อย่ามันเป็นหัวโดนโพดก็เลย หาผัก มาเด้อครับมาพี่น้องกินน้ำกันครับ <clears throat>